สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาควันหลงวันhallowen กันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะจ๊ะว่าในเกมเนี้ยมันมีผีทั้งหมดกี่แบบ มันอาจจะมีเยอะกว่านี้แต่ทำได้เท่านี้ <laughs> โอเค และนี่คือผีอะไร ใครทายถูกบ้าง อันที่หนึ่งผีอะไร ต้องมีคนรู้แล้วแหละ ผีสาวชุดแดงนั่นเอง นี่ เธอตายเพราะอะไร ไม่แน่ชัด อาจจะไปงานเลี้ยงแล้วตกบันไดตาย หรือไม่ก็โดนรถชน มีอยู่แค่นั้น คนเราจะตายกี่แบบไม่รู้ แต่ในเรื่องนี้มีแค่นี้ จ้า และนี่ก็คือ ผีสาวชุดแดง เคยทำละครสั้นไปหรือยังนะ เหมือนจะเคยแล้วหรือเปล่า ผีชุดแดงอะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ ใครอยากให้ทำผีอะไร พิมพ์มาพี่ปอจะทำหนึ่งคลิป <laughs> มาดูกันและผีต่อไปก็คือ โอ๊ย โดนรถชนจ้ะ ผีต่อไปก็คือ ผีอะไร เราจะต้องตามไปดู พี่ปอทำเสียงอะไรอะไม่น่ากลัวไม่ต้องกลัวจ้ะ ธรรมดา โอเค ใกล้แล้ว ใกล้จะเห็นผีแล้วจ้า ใกล้จะเห็นผีแล้ว ผีอะไร อันที่สองผีอะไรเร็วๆ ผี ยังไม่เห็นจ้ะ รอ อาจจะเดินนานนิดนึง ใกล้แล้ว ไหนใครมีผีบอกพี่ปอด้วย นี่เจอแล้ว ผีแมงกะพรุนเหรอพี่ปอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผีแมงกะพรุน ผีล่ม <laughs> ผีล่ม ใช่ ปอคิดได้ไงเนี่ย ก็มันลอยได้ไง ผีล่ม คนถืออ่ะ คือรักร่มนี้มากไง รักมากสุดหัวใจ เลยไม่ยอมทิ้งร่มนี้ไป หรืออาจจะโดนตีตายด้วยร่มอันนี้ ยังพากไม่เสร็จเลย และนี่ผีอะไรอีกพี่ปอ อันนี้ก็คือ ผีนักเรียน คอหักตายระหว่างเล่นยิมนาสติก ผีหัวขาดนี่ไง ตกลงมาตาย เห็นไหม ตาย หัวฉันอยู่ไหน หัวหาย ผีหัวขาด นี่ ต่อไป มันก็ต้องมาคู่กันนะจ๊ะ ตัวฉันอยู่ไหน ตัวอยู่ไหน อ้าวหาไม่เจอ มาแล้ว และนี่ก็คือ หัวผี ผีอะไรล่ะตะกี้มันหัวขาดไปแล้ว แล้วมันก็ต้องมาอยู่กับตัว ผีไม่มีตัว อันนี้คือผีไม่มีตัว หายไปไหนไม่รู้ตัว หาไม่เจอ และเราก็หากันไม่เจอ ตัวหายไปไหนไม่รู้ <laughs> โอเค อันนี้ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ ต่อไป ผีอะไรพี่ปอ ผีงู ไม่ใช่ผีงู ผีอะไรพี่ปอ ผีเด็กไง ใช่ ผีเด็ก อันนี้คือผีเด็ก สาเหตุการตายอาจจะถูกทิ้ง แล้วโดนหมาฆ่าไปกิน ประมาณนั้น นี่ เดินยังไม่ค่อยแข็งเลยนะ ต้องคานเอา <laughs> น่ากลัวไหมอะผีเด็ก อยากกินเลือด โอ๊ยโอ๊ยชนชน <laughs> ประมาณนี้นะจ๊ะ ผีต่อไปของพี่ปอคือผีมัมมี่หน้าหาย นี่ ผีมัมมี่นี่คือแบบว่าง่ายสุดเลย เพราะว่าเอาแค่ใส่ชุดก็จบแล้ว ผีมัมมี่ของพี่ปอ <laughs> ตามหาหน้า คือระหว่างนั้น ระหว่างเดินเดินอยู่หน้าหลุดหายไปไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ต้องตามหาหน้าจ้ะ ต่อไปนี่คือผีอะไร รู้อยู่แล้วเด็ก ผีผู้ป่วยในโรงพยาบาล หรือน้องๆบอกพี่ปอไม่ใช่นะ อันนี้น่าจะเป็นผีวีลแชร์ ใช่เคยทำแล้วผีวีลแชร์ แต่ไม่ได้ทำเป็นละครสั้นนะ ผีวีลแชร์ นอกจากจะเป็นผีวีลแชร์แล้วเป็นผีอะไรอีกดูดิ นี่ผีคนป่วยไง น่าจะแบบป่วยแล้วก็ตาบอดด้วย <laughs> ชนกำแพง โอเค และนี่ก็คือผีวีลแชร์ของพี่ปอ เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งนอนป่วยในโรงพยาบาลหลายปี แม่ก็ไม่กลับมารับ ก็เลยตรอมใจตาย น่ากลัวเข้าไปอีก อุ้ยเป็นละครสั้นได้เลยนะเนี่ย สาวน้อยผู้อาภัพ อยู่ในโรงพยาบาลนาน จนตายนั่นแหละประมาณนั้น <laughs> ทำเป็นละครสั้นได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราทำละครสั้นครั้งหน้าดีกว่า เรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยแหละเกี่ยวกับผีๆเนี่ยแหละ โอเค ต่อไปก็เป็นผีอะไรไม่ต้องบอกหรอก พี่ปอผีอะไรไม่น่าถาม ผีจักรยานนั่นเอง ชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาปั่นจักรยาน เขาเรียกว่าอะไรอะปั่นออกกำลังกายอะปั่นออกกำลังกาย แล้วมีคนขับรถเมายาบ้า หรือไม่ก็ เมารถ เอ้ยไม่ใช่เมารถดิเขาเรียกว่าอะไรอะหลับใน เข้ามาชนเขาอย่างจัง ทำให้ร่างเขากระเด็นไป เหลือแต่จักรยานคันเดียว ซึ่งเขาก็รักจักรยานคันนี้มาก เขาก็เลยมาสิงอยู่ในจักรยาน ก็เลยกลายเป็นผีจักรยาน ต่อไปอันนี้ง่ายสุดเลย อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นผีแวมไพร์ นี่ อันนี้เขาทำมาให้แล้ว ไม่ต้องมีอะไรมาก ผีแวมไพร์ก็จะมีเขี้ยวแหลมๆ เอาไว้ดูดเลือด เลือดผู้หญิง ผู้ชายด้วยก็ได้ <laughs> สวยดีนะ สวยดี อันนี้ work อันนี้ work และมีน้ำตาเป็นเลือดเพื่ออะไร ให้แสดงว่ามันคือผี เดี๋ยวแยกไม่ออกไง นี่ ผีบินได้ด้วยนะ ไม่ธรรมดา ผีแวมไพร์ของเราบินได้ <laughs> พี่ปอแปลกเหรอ ไม่แปลกหรอก ผีทุกตัวมันก็บินได้เหาะได้ หายตัวได้มันเรื่องปกติมากเลย เฮ้ย ผีล่องหนง่ายมากเลยอ่ะ ถ้าเป็นผีล่องหนก็คงดีอะไรอย่างงี้นะ น้องๆมีผีอะไรแนะนำพี่ปออีก พี่ปอว่าจะเป็นผีพยาบาล ผีรถตู้ อันนี้ผีอะไร อันนี้ผีแม่ลูกอ่อนจ้า แล้วก็เป็นผีตายท้องกลม เอ้ย อันนี้ได้2คลิปเลยนะ ผีแม่ลูกอ่อนแล้วก็ผีตายท้องกลม นี่ ก็คือ เข็นลูกเล่นเนี่ย เข็นลูกเล่นแบบกลางวันนะ กลางวันโมโน นึกภาพไว้ เข็นตอนกลางวันแล้วคราวนี้รถชนไง อุ้ยมีแต่รถชนนะประมาณนั้นแหละ ก็มันตาย มันก็มีสาเหตุการตายก็มีประมาณนี้แหละ รถชนตาย เข็นลูกอยู่แล้วไม่ได้มองทางไง รถชนกระเด็นเส้นซ่าเลย ปุ๊ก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  ประมาณนี้ เฮ้ย ได้คลิปหลายคลิปเลยนะเนี่ย ถ้าอยากจะทำจริงๆอ่ะ นี่การเลี้ยงลูกของผี โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับควันหลงวันhallowenของพี่ปอ รวมผีๆใน เกมนี้ ใครมีผีอะไรอย่างอื่นแนะนำมาบอกพี่ปอด้วย เผื่อพี่ปอจะทำแปลกๆ มีผีอะไรที่พี่ปอบอกไปแล้วตะกี้นี้เยอะนะ ผีครู ผีนักเรียน ผีเด็ก ผีเด็กทารก ผีแม่ชี ผีแม่มด โอ้โห เยอะมาก ไหนใครพิมพ์มาคนละผีเด้ พี่ปออยากรู้ จะมีผีอะไรบ้าง